กลับจาก ส่งของมานะครับ เหนื่อยๆนะครับก็มาเห็นลูกเป็ดทยอยออกนี้ก็ดีใจแล้วนะครับนี่นะครับ ของใครไม่รู้นะครับ บางทีเราก็ไม่อยากขายแล้วนะครับตอนนี้ว่าจะครบจะขุนเองนะครับจะขุนเองนะครับ ท่านที่ หลายคนที่อยากติดต่อมาเป็นลูกฟาร์มนะครับ เรารับ คนที่ มี เขาเรียกไงดีอ่ะเราเหมือนกับเราใช้รถใหญ่ในการขนนะครับต่อไปนะครับ เราใช้6ล้อในการขนนะครับใครที่เลี้ยงเยอะๆได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ใครที่เลี้ยงเยอะๆได้ใครที่พร้อมที่จะเป็นแนวร่วมกับเราที่สามารถเลี้ยงเยอะๆนะครับถ้าน้อยๆไม่ต้องติดต่อมานะครับ เพราะว่าเราจะใช้รถใหญ่ในการขนนะครับ ท่านที่เลี้ยงเยอะๆได้คิดว่าเลี้ยงเยอะๆได้ติดต่อมาได้เลยนะครับเลี้ยง 2,000 เราก็ไม่กลัวนะครับจับทีเดียวนะครับ บอกได้เลยนะครับเลี้ยง 2,000 ก็คือจับทีเดียวนะครับ เลี้ยงกี่ตัวก็จับทีเดียวนะครับ เพราะเราจะใช้รถใหญ่ในการขนนะครับ ยังไงก็อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับทั้ง คนที่เข้ามาดูและคนที่เป็นลูกฟาร์มอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าท่านต้องเข้าใจผมแน่นอนสำหรับคนที่เคยเป็นลูกฟาร์มมาก่อนนะครับส่วนคนที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะมี คำพูดหรือแนวคิดว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะว่าเราทำจริงนะครับ คนที่เป็น ลูกฟาร์มอยู่เดิมไม่มีใครออกมาพูดอะไรนะครับไม่มีใครโวยวายไม่มีใครอะไรสักแอะนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนยังไงนะครับพูดคำไหนคำนั้นนะครับ ไม่งั้นเราอยู่กันไม่ได้นานขนาดนี้นะครับแล้วก็อยากให้ท่านรู้ได้เลยว่า ลูกฟาร์มกับตัวผมเนี่ย คนที่เลี้ยงให้ผมแล้วน่ะ คิดอยากไปเลี้ยงกับคนอื่นหรือเปล่านะครับเพราะเราอยู่ด้วยกันมาแบบ ญาติพี่น้องนะครับแล้วก็มีอะไรก็พึ่งพาใส่กันนะครับโดยเฉพาะ คนที่ เคยเป็นลูกฟาร์มผมมาก่อนแล้วครั้งสองครั้งจะรู้เลยว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งที่งบซื้ออาหารของคุณไม่พอ นะคุณพึ่งผมได้หรือเปล่านะครับลองสอบถามคนที่เคยเลี้ยงให้ผมคนที่เคยเป็นลูกฟาร์มนะครับแล้วจะรู้นะครับขอแค่แบบเคยค้าขายกันก่อนสักเที่ยวสองเที่ยวไม่ขโมยขายผมก็ดีใจแล้วนะครับ ไม่ใช่แบบว่า ยังไงอะช่วงเป็ดแพงเป็ดขาดไปขโมยขายคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีนะผมเจอมาแล้วนะครับ เจอมาแล้วนะพ่อค้าก็อยู่ในวงการเป็ดเหมือนกันนะครับมันก็กล้าซื้อกล้าเอานะครับ ใบที่ยังไม่ก็เจาะอยู่อย่างนี้นะครับนี่นะ ยังไงต้องเข้าใจด้วยนะครับใครที่ลงทุนไปแล้วก็ไม่อยากขาดทุนนะครับอย่าไปคิดแต่ว่า เขายังไงดีอะพ่อค้าหรือเจ้าของลูกพ่อฟาร์ม มีกำไรอะไรอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับลองคิดว่าใครลงทุนเยอะนะครับผมก็ลงทุนไม่แพ้พวกคุณนะครับ ที่ผมขายให้ลูกเป็ดให้พวกคุณนะไปแล้วจะไปคิดว่าแบบซื้อมาแล้วขายใครก็ได้อะไรอย่างนั้นนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าติดหนี้ค่าอาหารผมอยู่นะครับ ติดหนี้ค่าอาหารผมอยู่แล้วไปขายคนอื่นเป็นยังไงนะครับใครที่ไม่เคยเจอไม่รู้หรอกนะครับ นะเพราะว่าส่วนมากพ่อค้าน่ะ เขาไปซื้อของเขาจะติดหนี้คนที่เลี้ยงนะครับอันนี้ผมคิดว่า ลูกฟาร์มหลายๆคนน่ะ ก็คงรู้นะครับว่าใครติดหนี้ใครนะครับ ก็อยากบอกให้เข้าใจนะครับผมเป็นคนง่ายๆนะครับขอแค่ ซื่อตรงต่อกันนะครับไม่มีปัญหามีอะไรคุยกันได้หมดนะครับ ขอแค่ความซื่อต่อกันเท่านั้นพอ นะครับ ก็อยากบอกให้เข้าใจด้วยว่าเราไม่คิดว่าจะไปเอาเปรียบกันนะครับ มีอะไรก็คุยกันตรงๆผมนี่สบายๆอยู่แล้วนะเพราะว่าอาหารรถหนึ่งมันไม่ใช่หมื่นสองหมื่นนะครับรถหนึ่งมัน60,000 กว่าบาท จงโปรดเข้าใจด้วยนะครับใครที่คิดว่าอยากจะเลี้ยงแล้วซื่อต่อกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญถนนหนทางต้องกว้างนะครับเราใช้6ล้อในการวิ่งนะครับ วิ่งประมาณเกือบ300ลังหรือ300นิดๆนะครับ ก็อยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ตัวอะไรเงี้ยจับรอบเดียวนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ใครที่คิดว่า ร่วมขบวนการร่วมแนวร่วมกับเราได้ก็ค่อยติดต่อมาถ้าร่วมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันหรือติดตามกันไปดูกันไปนะครับส่วนคนที่คิดว่า อยากจะเป็นแนวร่วมก็ค่อยนั่นเข้ามานะครับตอนนี้ทางฟาร์มเราเลี้ยงเองด้วยนะครับเราไม่ได้แบบ อยากจะขายตลอดนะครับตอนนี้อยากเลี้ยงเองนะครับ ส่วนขายที่ขายขาดขายไปนั่นนะเราไม่มีส่งนะครับ ถ้าจะแบ่งก็คือแบ่งได้หน้าฟาร์มนะครับท่านที่สนใจอยากได้ก็ค่อยติดต่อมา ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วที่สำคัญคือเราส่ง ไม่ได้นะครับบอกว่าเข้ามารับหน้าฟาร์มได้ก็เราถึงให้นะครับ อันนี้คือทำให้พี่น้อง ได้ทราบได้ฟังเป็นแนวทางเดียวกันนะครับว่าช่วงนี้งานเราเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป็ดเราต้องใช้ในการส่งออกเยอะนะครับก็เลยอยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรา ไม่ได้อยากจะขายหน้าฟาร์มหรือขายแบบขาดเท่าไหร่ เราอยากจะเก็บไว้เพื่อที่จะเลี้ยงเองหรือที่จะส่งลูกฟาร์มเท่านั้นเพราะตอนนี้เราใช้ เป็ดที่จะข้ามลาวค่อนข้างเยอะนะครับ ท่านใดที่สนใจค่อยติดต่อมานะครับเรื่อง อยากทำเป็นลูกฟาร์มนะครับถ้าคิดว่าเข้ามาคุยได้ค่อยมาเข้ามาคุยไม่ได้อย่ามานะครับ ไม่เพราะว่าเรา มันต้องคุยกันแบบ ตรงๆอ่ะเพราะผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยคนกวนๆคนพูดตรงๆอ่ะมักจะพูดไม่เข้าหูใครนะครับ ท่านได้ลองคบค้ากับผมแล้วท่านจะรู้ว่า คนแบบผมเนี่ยหายากเหมือนกันนะครับที่จะกล้าเอาเงินให้คนไปติดได้นะครับนะลองคิดดูแล้วกันนะครับผมว่า บางคนที่แบบ โลกสวยหรือปากดีๆอยู่ก็ไม่สามารถทำเหมือนผมได้นะครับอันนี้คือท่านต้องเข้าใจด้วยว่าการเลี้ยงอ่ะ เราไปลงให้ก่อนอย่างเงี้ยทีละ60,000 70,000อย่างเงี้ยต่อรถนะครับ ลองดูแล้วกันนะบางคนที่แบบ อย่างพวกมาขโมยจับนะครับ มันไม่กล้าที่แบบจะให้ใครไป ติดหนี้มันหรอกครับ มีแต่ไปติดหนี้เขานะครับ ยังไงคลิปนี้ผมทำไว้ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่า อยากเข้ามาเป็นแนวร่วมที่ไม่ทะเลาะกันก็มาได้เลยนะครับ ถ้ามาแล้วทะเลาะกันอย่ามานะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ